ถึงแล้วครับ ข้างบนเขาเขียว พี่แอนฟิวจะพาหนู จะพาเด็กๆ หรือพาเพื่อนๆทุกคนมาดูกวางนะครับ นู่นนะ ว้าว กวางเยอะ อ้าวแอนฟิลวันนี้ วันนี้จะไปปั่นไหนกันครับ โป่งดินดำเหรอครับ
ปั่นไปดูกวาง
โอ้โห แล้วยังไงมั่งแต่งตัวเสร็จหรือยังครับ ยังไม่ใส่ชุดเกราะใช่ไหมครับ หมวกก็ยังไม่ใส่ใช่ไหมครับ โอเคลุยเลย ไปใส่หมวกใช่ไหมครับ ลงมา เอารองเท้าอ่ะ
ใส่ให้หน่อย
เบาๆนะเจลเบรกนะ เบาๆนะ
พ้นแล้วลูกแอนฟิวนั่นแหละ สุดยอดไปเลย เอาเกียร์ลงแล้วเบรก ไปฟิวไป ไปเลย ย้อนตูด ปล่อยไปเลย ไปฟิวไป ไปตามพี่ได้ทันเร็ว ผ่านไป go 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 ปั่นไปเลย แอนฟิวปั่นอย่าหยุด ไปเตอร์ไปเร็วๆ ไปเตอร์ไปเร็วๆหน่อยตามไม่ทัน ตามไม่ทันเร็ว เอาเกียร์ลง
ไปเลยไปเลย ไปเอาเกียร์ขึ้น เอาเกียร์ขึ้นปีเตอร์เอาเกียร์ขึ้นไอฟิวเกียร์ขึ้นที่สุด ปีเตอร์เอาเกียร์ขึ้น เอาเกียร์ขึ้นเร็ว ปีเตอร์ไม่เปลี่ยนเกียร์ลูก เอานิ้วโป้งดันดิเออทำไมไปดันตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เอาเกียร์ขึ้นอีกเลยนะ ขึ้นอีก เราเอาเกียร์ขึ้นอีกน่าเห็นไหมไม่ยอมเอาเกียร์ขึ้นปล่อยให้มัน ชิดเขาเขียวว้าวว้าวว้าวโอ้โหรอดแล้วรอดการเชือดแล้วเว้ย กลับทางเดิม
ถึงแล้วครับ ข้างบนเขาเขียว นี่แอนฟิลจะพาหนู จะพาเด็กๆหรือพาเพื่อนๆทุกคนมาดูกวางนะครับ นู่นนะ ว้าว กวางเยอะมากที่บนเขาเขียวนะครับ วันนี้แอนฟิลปั่นขึ้นมาดู แอนฟิลมาดูกวาง เอ้ยแอนฟิลไม่ปีนสิลูก ไหนเจอกวางไหมลูก ชี้สิ ไหนอะกวางอะ พีเตอร์มาลูก โอ้โห ดูนะครับพี่ โอ้ สุดยอดเลย ธรรมชาติ
ไหนอะที่เอา
สวยงามมากครับ เนี่ยกวางตัวใหญ่มากเลย นี่นะ ซูมเลย ซูมเลย ว้าว
นั่นน่ะน่ะ
คุ้มค่าครับ วันนี้งานงานนี้ดีครับ งานดี ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ยัง
มีผีเสื้อด้วยครับ
ครับผม มีผีเสื้อเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เป็นไงลูก คุ้มค่าไหม คุ้มค่าเหนื่อยไหมครับ
ผมชอบเหนือครับ
โอเคครับ อยากมาอีกไหมครับ
แนะนำกวางหน่อย
เอานับสิมีกี่ตัวครับ
ว้าว
หายเหนื่อยยัง
ทำไม
โอ้โห เยอะมากเลย พี่กวาง พี่กวางมาหาแอนฟิลหน่อย นี่ พิรดาก็มา ไหนพีเตอร์อยู่ไหน พีเตอร์ก็มา
เขาไปข้างนอกไปก่อน
โอ้ สุดยอดเลย กวางเยอะมาก วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ <laughs> โบกมือใหญ่ๆเลยเหรอ <laughs> โอเค อันฟิลมาบ๊ายบาย หันหน้ามาบ๊ายบายสิ ฟิล
บ๊ายบาย
มานี่มาฝั่งนี้สิ หันมาฝั่งนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วแล้วมันเหม็นอะไรอะพี่ระดา